โอ้ ไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> เด็ดเอา เด็ดเอา ไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> เอาแค่สองดอก ขาลายเยอะจ้ะ เอาแต่ดอกขนาดนี้จ้ะ เพราะเราได้เห็ดผึ้งด้วยจ้ะ อันนี้สัตว์กินนะ นี่ก็เหมือนกัน ใช่ไหม มีเหลือไหม มีเหลือให้คนไหม โอ้ย เหลืออีกดอกเดียวจ้ะ หัวส้มไปหลายดอกแล้วไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะ <laughs> ไม่ว่ากันนะ อันนี้เราจะเก็บไปให้พี่เขา หัวส้ม ไอ้ขาลายเนี่ย หัวส้มนี่แหละ มันก็อร่อยแหละ มีเยอะก็แบ่งปัน งามนะ ใช้ได้อยู่จ้ะ เจอเห็ดผึ้งด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอาเห็ดขาลายก่อน ไม่รู้ดีไหมนะ เดี๋ยวไปตัดข้างนอกเนาะ นี่ดอก ดอกน้อย ได้เยอะเลย มาแล้ว เสียงดังไม่ได้นะคะ เข้าป่ามาคนเดียว จะกรี๊ดอะไรไม่ได้เลยจ้ะ ได้แต่ดีใจจ้ะ มาคนเดียวนะ สุขใจเมื่อเจอเห็ด พร้อมหวาดระแวง เพื่อนนี่ใกล้ๆกันเนี่ย มันใช้ได้นะ โอ้ย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ยอมไป เอาสองลูก เพื่อน สวยไหมจ๊ะเพื่อนๆ งามอยู่นะ สะออนคัก ดูเนาะ ดูเนาะ ไม่ได้เข้ามา ดู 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 ป๊าด ทุกคน ไม่ได้เข้ามา มันก็กลัวนะ มาคนเดียวอะจ้า แน่นปักเลย แต่ไม่ได้แล้ว อ่อนค่ะ เสียงอะไรดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้ย ปาด มาจ้ะ มาจ้ะ ตรงนู้นอีกดอก เหมือนมีคนมาเก็บแล้วนะ เราว่านะ เพื่อนๆ เนี่ย รอยดึงเห็ด เขามาแล้ว ไม่น่าเราไม่เห็นเห็ดผึ้งเลย ป๊าด ถ่ายมาให้ชมเด้อเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้เอาเลยจ้ะ ดูดิ นี่ เรียงเลยจ้ะ สามดอก จ้ะ ก็รอบนี้น่าจะไม่ได้เก็บแล้วนะ หัวส้มอะ แถวเนี้ยนะ ที่อื่นไม่รู้จ้ะ โอ้ย โทรศัพท์เรา ดูดิ เอาดีไหม อ่ะ ถ่ายสามดอก เพื่อนๆ เอาไป เอาไป ใช้ได้อยู่ คนที่เขาไม่มีมันก็อร่อยเด้อ เนาะ เพื่อนๆ บอกว่ามันคือปลัดขิก <laughs> เหมือนเนาะ เอ้า คิดไปเนาะ เพื่อนๆ กองไว้ก่อนนะ นี่ แถวนี้ไม่มีเห็ดผึ้ง มีแต่เห็ดส้ม เห็ดขาลาย ขาลายอร่อย เยอะแยะเลยทีนี้เพื่อนๆ <laughs> อันนี้เห็ดส้มนะจ๊ะ ได้เยอะอยู่นะเห็ดส้มอ่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ว่าไปแล้วเลิกงานเนาะ คนเยอะอยู่นะ หัวส้มนะจ๊ะ ขาวจั๊วะเลย